Hi. Hi. Good morning. Hi. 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 หนาวจังเลยอะครับ หนาวฟินๆครับ ท่านผู้ชม เฮ้ยังไม่ได้แปรงฟันเลย สะอาดละ อืม หนีเที่ยว หนีเที่ยวครับ อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จะพูดที่อ๋อ เอ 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 ออกไป ออกไป ออกไงอ่ะ มันไม่ออกอ่ะ เออ เป็นหนังสือพิมพ์พอสองแล้ว สีธรรมดาทำไมเปลี่ยนนะสิ สีธรรมดาทำยังไงอ่ะ สีธรรมดา สีธรรมดาทำยังไง สีธรรมดา สีธรรมดาธรรมดา no สีสีธรรมดายังไงอ่ะ นี่กดนี่ไม่ใช่อ่ะกดนี่อ่ะ ไม่มีอ่ะไม่มีปุ่มสีธรรมดา ปุ่มสีธรรมดาอยู่ไหนอ่ะ ปุ่ม สีธรรมดาทำยังไงครับ กดตรงนี้ ตรงนี้เปล่า ตรงนี้ แล้วก็ตรงไหนอ่ะ Face โอเค เลื่อนลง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  เลื่อนลงเลื่อนลงไม่เห็นมีเลย เลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นซ้ายขวา ขวา ขวา หน้า หน้า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ซ้าย ขวา จึ๊บ จึ๊บ ไม่ได้อะเปลี่ยนไม่ได้อะ ปิ้ง ปิ้ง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  ฮะ Find a face นี่ไง find เราสิ เอากลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก ต้องทำยังไงอะครับ แบบนี้ไปก็ได้ หนาวจังเลยครับ หนาวมากเลยอะ งอแง ออกออกยังไงอะ Morning ครับ Morning ครับ เอาออกดิ เอาออกดิ เอ๊ะใครทำ ใครทำเนี่ย กดตรงนี้กดตรงนี้ กดตรงนี้กดตรงนี้ไม่ใช่กดตรงนี้ กดตรงไหนอ่ะกดตรงนี้ไม่ใช่ กดตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่กดตรงนี้กดตรงนี้ ไม่ใช่กดตรงนี้ มากลับมา อ่ะ กลับมา กิ้วกลับมา เปลี่ยนตรงไหนอะครับช่วยบอกหน่อยได้ไหมอะ ไม่รู้เลยว่าจะต้องเปลี่ยนที่ไหนอะ ตรงเนี้ยกุ้งกิ้งแต่กดมันแล้วมันก็ไม่ไปอะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง down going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  down no no go down go down go down Find the face. กดตรงไหนอ่ะ กดตรงไหนอ่ะ กดตรงนี้อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ กดขึ้นไม่ใช่ อืมทำไมทำไม่เป็นอ่ะ กด มิดมิด อุดได้มืด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ฮึบเปลี่ยนหน้าฮึบ ฮึบ ฮึบ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยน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 ให้หน่อย เอ๊ะ เปลี่ยนดิ เออ ขอเปลี่ยนหน่อยครับ อืม ไม่เอาแว่น มันกลับมาเป็นที่เดิม อ๋อ อ๋อ เทคโนโลยีนี่นั้น How ใหม่เริ่มใหม่ เริ่มใหม่